สวัสดีครับพบกับพวกเราในรายการ
สวัสดีครับ มายาไอดอล
MAYAIDOL ทางสู่ฝันมุ่งสู่ดาวครับพี่ชัยแฮกครับ
ผมเล้งครับ
ผมเบนซ์ครับ
สวัสดีครับผมนัตต์กรภัทรครับ
ครับผมก่อนที่จะมาทำความรู้จักกับน้องๆทั้งสองคนในเวที MAYAIDOL ของเรานะครับ ตอนนี้เรามาทำความรู้จักผลิตภัณฑ์ดีๆของเรานั่นก็คือ DB9
DB9 ครับ
DB9 ดียังไงครับคุณเล้ง
DB9 นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสุขภาพแบบองค์รวมนะครับซึ่งสามารถฟื้นฟูร่างกายให้แข็งแรงผลิตภัณฑ์คัดเกรดมาจาก
อืม
9 ชนิดที่เป็นสมุนไพรชั้นดีโดยเฉพาะเลยนะครับซึ่งสามารถมีส่วนช่วยในสรรพคุณลดเบาหวานความดันมือเท้าชาคอเลสเตอรอลไขมันในเลือดสูงหรือว่าไตรกลีเซอไรด์สูงแม้กระทั่งบำรุงสายตาได้อีกนะครับอีกทั้งเป็นสมุนไพรที่ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันโรคเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงต้านเชื้อแบคทีเรียและช่วยลดโอกาสการติดเชื้อโควิดยับยั้งการเพิ่มจำนวนของไวรัสรวมถึงการช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระครับ
ครับผม ครับผมนะครับใครสนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์
โอ้โห
026669456 นะครับย้ำอีกครั้งนะครับ 026669456 และตอนนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษถ้าใครกลัวว่าโทรไม่ติดนี่ก็สามารถสแกน QR code ที่โชว์อยู่ทางด้านหน้าจออยู่ตอนนี้หรือ add ไปที่แอดมายาไลท์นะครับไม่ได้แค่มี DB9 เท่านั้นนะครับเรายังมีของแถมเป็นกาแฟด้วยอ่ะเรามาทำความรู้จักกับน้องๆเพิ่มมากขึ้นนะครับก็คุณน้าคุณตากันดีทั้งสองคนนี้ใกล้ใกล้โค้งสุดท้ายเข้าไปเรื่อยๆวันนี้คือสองคนนี้เคยมาออกแล้วแต่คราวนี้
ครับ อื ม
ใช่ใช่
เราอยากให้มาอัปเดตนิดนึงอ่ะน้องเบนแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งทำอะไรอยู่ที่ไหนยังไง
ครับสวัสดีครับผมเบนซ์พิชัย เพิ่มสุขนะครับตอนนี้ก็เป็นฟรีแลนซ์นะครับก็เพิ่งจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับ
คณะอะไรนะครับ
คณะวิทยาศาสตร์ครับ
โอ
ภาควิชาเคมีครับ
้ ครับผมน้องเบนคนต่อไปครับ
ครับสวัสดีครับผมนัตต์กรภัทร วิกรมวงศานะครับประกวดอยู่ในหมู่ LGBT นะครับ MC02 ฝากเป็นกำลังใจให้นัทด้วยนะครับ
อืม
ครับ
ครับผมสองคนนี้อ่ะพี่เล้งมีอะไรจะถาม
ถามนะเบนซ์จบวิทยาศาสตร์มาเนี่ยครับ
ใช่ครับ
แล้วคือมันจุดพลิกผันอะไรถึงทำอยากให้เรามาประกวดหรืออยากให้เราเข้าวงการ
จุดพลิกผันก็คือ เราอยากลองหาประสบการณ์ใหม่ๆดูเพราะว่าการที่เราเรียนอยู่ในห้องเรียนหรือว่าเรียนอยู่ในห้องแลบเนี่ย
อืม
มันเป็นประสบการณ์ที่เราเนี่ยเคยทำมาแล้ว
ครับ
อืม
ซึ่งในส่วนนั้นเนี่ยมันก็เป็นพื้นฐานของชีวิตอย่างหนึ่ง
อืมอืม
ครับ
เราสามารถต่อยอดได้แต่ว่าในการประกวด MAYAIDOL ในครั้งนี้นะครับมันก็เป็นโอกาสหนึ่งที่เราจะได้แสดงศักยภาพในตัวเองเนี่ยออกมานะครับ
อืมนะครับ
อืม
แล้วน้องนัทล่ะครับ
ครับก็อย่างนัทก็อย่างที่ทุกคนทราบดีว่านัทเคยอยู่ในวงการประกวดพวกประกวดเวทีต่างๆมาแต่ว่ารอบนี้เนี่ยอยาก
เออ เออ
challenge ตัวเองมากขึ้นพี่ชัยแฮกอยากลองทำในสิ่งที่ตัวเองเนี่ยเป็นความสามารถที่
เออ อืม
hidden อยู่แต่ว่าไม่ค่อยได้โชว์ออกมาคือชอบคิดว่าตัวเองทำไม่ได้
อืม ครับ
ตอนนี้ครับก็เลยแบบอยากมาโชว์ร้องเล่นเต้นพูดขายของก็จะโชว์งัดทุกอย่างมาสู้แล้วก็อยากฝึกฝนพัฒนาตัวเองเป็นเหมือนน้ำไม่เต็มแก้วครับก็เลยเลือกมาประกวดอย่างเช่นล่าสุดเราก็ไปเจอกันที่งาน
ใช่
อะไรนะครับ Idol Exchange ก็ได้ไปเจอน้อง
Idol Exchange อ้าวขึ้น Idol Exchange กันมาแล้วด้วยคู่นี้
ใช่ใช่
ใช
เอาเป็นยั
่
ใช่
งไงบ้างไหนลองเล่าประสบการณ์สิ
มันก็คือหนึ่งเลยนะครับจากการที่ตอนแรกเริ่มก่อนที่เราจะมาประกวดเราก็ยังพอมีคนรู้จักบ้างแต่พอไปในงานนั้นเราก็ทำให้เรามีแบบกลุ่มที่เขาชื่นชอบเรามากขึ้นเราเริ่มรู้สึกว่า
อืม
ขึ้น
เราก็ภูมิใจกับสิ่งที่เราได้แบบได้โชว์ไปแล้วก็มีคนชื่นชอบนะครับเบนเนาะ
ใช่ ใช่ครับเป็นที่รู้จักมากขึ้นด้วยเนาะ
อืม
ตอนนั้นนัดโชว์อะไร
ใช่ใช่ แล้วโชว์เต้นครับ
โอ้อ๋อที่มากันเต็มทีมเลยใช่วันนั้นนะครับก็ใครได้ชมถ่ายทอดสดทางมายาก็คงจะได้เห็นนะแล้วเบนซ์ตอนนั้นทำอะไร
ใช่ใช่ เต็มวง
เป็นร้องเพลงครับ
ตื่นเต้นไหม
ก็ตื่นเต้นนะครับเพราะว่าเป็นเวทีที่มีคนเนี่ยมาดูเยอะเป็นครั้งแรกนะครับ
อืม อื ม
แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเบนก็มีประกวดเวทีอีกเวทีหนึ่งมาก่อนแต่ว่าเป็นประกวดนายแบบ
เออ เอ
ซะมากกว่านะ
อ
อืม
ครับก็เป็นเวทีแมนฮันครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเวทีMAYAIDOLของเราเนี่ย เอาง่ายๆว่าเราทำแทบครบทุกอย่างเลยนะครับในการประกวดMAYAIDOLแม้กระทั่งเอาน้องๆเข้าสู่วงการบันเทิงและอีกอย่างหนึ่งเราต้องการที่จะสร้างอาชีพให้กับน้องๆคือทำงานในวงการบันเทิงเนี่ยนอกจากการแสดงแล้วเนี่ยหลายคนก็จะต้องมีอาชีพอีกอย่างหนึ่งรู้สึกยังไงที่เวทีเนี้ยมีการคัด
ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
influ ด้วยให้น้องรู้จักทักษะในการขายของในความรู้สึกเราเรารู้สึกยังไง
อ่า
ผมคิดว่ามันก็เป็นประสบการณ์หนึ่งนะครับที่เราเนี่ยจะได้สามารถ โชว์ศักยภาพในการใช้ บทสนทนาหรือการพูดการขายของเงี้ยครับซึ่งมันก็เป็นการค้าขายเนาะซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงการที่เราเนี่ย
อืม
ไม่มีอีโก้ในการใช้ชีวิต
เออเรียกว่าเป็นการสร้างคอนเทนต์
ครับ
ใช่ครับ
ง่ายๆ
ใช่
ใช่
สมมติว่าเรามีผลิตภัณฑ์สักอย่างหนึ่งวันไหนเราไปที่ไหนปุ๊บเราเห็นใครที่มีความรู้สึกว่า
ใช่
อ่ะเจอนัด เรามาคุยขายของกันดีกว่าเรามาไลฟ์สดดีกว่าแชร์ไปเผื่อคลิปนี้อาจจะโดนใจลูกค้า
ใช่
ครับ
อาจจะซื้อก็ได้ซื้อไม่ซื้ออีกเรื่องหนึ่งแต่สิ่งที่เราคือเราทำไปก่อนแล้วเอาแล้วนัดรู้สึกยังไงบ้างครับ
อืม
ครับก็จากอาการขายของใช่ไหมครับ
เออ
ก็รู้สึกว่า คือมันก็คืองานสุจริตที่เม็ดเงิน
อืม
ครับ
นะครับจะเยอะหรือจะน้อยคือเราไม่ต้องอีโก้ว่าตัวเราเป็นใครเป็นอะไรยังไง
อืม
คือการขายของทุกวันนี้มันสำคัญมากเนาะกับการเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วหนึ่งมันจะเป็นพื้นฐานเป็นความสามารถทำให้เราเป็นวิชาชีพติดตัวไปแล้วเราก็ใช้ได้ไปตลอดยาวๆเลยครับ
ใช่ ใช่ครับ
ครับ
อืม
คือเอาง่ายๆเนาะนั่นเล็กเนาะอย่างตอนเนี้ยเวทีนางงามหลายๆเวทีหรือเวทีประกวดต่างๆ challenge หนึ่งที่ต้องมีนั่นก็คือในเรื่องของการไลฟ์ขาย
ใช่ ใช่
ใช่ใช่ครับ
ของเพราะพี่
ครับ
ใช่ถูกต้อง
รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ทำให้ตัวผู้เข้าประกวดเองเนี่ยใช้ความสามารถใช้ทักษะเนาะ
ครับ
อ่ะพี่เล็กมีอะไรจะถามอีก
ครับก็พี่
นัดครับ
นัทนะครับ
ครับ
ไปประกวดมาหลายเวทีแล้วใช่ไหมซึ่งคิดว่าการประกวดMAYAIDOLมันมีความ
ครับ
challenge หรือมันมีความท้าทายที่แตกต่างกับการประกวดที่อื่นอย่างไรครับ
เอาจริงๆจริงๆเลยนะครับหลักๆเลยเนี่ยจากการประกวดที่ผ่านมามันก็จะเป็นการประกวดความงามอะไรซึ่งประกวดเสร็จเราก็อาจจะทำงานให้กองแต่ว่าการประกวดMAYAIDOLเนี่ยนัดเลือกมาเพราะว่านัดต้องการสร้างอาชีพให้ตัวนัดที่จะทำงานกับมายาชาแนลไปยาวๆเลยฮะ
อืม อื ม
อนาคตอาจจะมาเป็นพิธีกร
ครับ
แทนคนข้าง
แล้วก็
<laughs>
แต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นด้านอื่นนะครับหากมีโอกาส
ครับ
ๆเออ
หรือว่าอะไรเข้ามาร้องเล่นเต้นพูดขายของนัตต์กรภัทรทำได้หมดทุกอย่างเลยนะ
ครับ
เอ
ครับ
เออ
อสามารถติดต่อสอบถามได้เดี๋ยวเราจะขึ้นโบขึ้น IG TikTok ต่างๆให้
อ่า
ผ่านพี่ชายแฮกได้เลยครับ
เบนซ์ล่ะครับ
ได้ครับแล้วน้องเบนล่ะครับ
เบนซ์ครับเบนซ์
สำหรับผมเนี่ยก็การประกวด MAYAIDOL ในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ครั้งใหม่แล้วก็ครั้งยิ่งใหญ่เหมือนกันเพราะว่ามีการอบรมทั้งการ
อืม
ละครการแสดงละครหรือว่าการจะได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการฝึกซ้อมในค่าย
เวิร์กช็อป
อืม
ละครใหญ่อย่างเช่นโคลิเซียม
อืม เออ
แล้วก็รวมถึงการใช้ทักษะในการพูดการขายของอย่างเงี้ยครับซึ่งมันทำให้เบนซ์เนี่ยรู้สึกเปิดโลกกว้าง
ครับ
อืม
แล้วก็แสดงความสามารถที่ตัวเองเนี่ยมีอยู่
เรามีการเวิร์กช็อปกับเพื่อนๆรวม MAYAIDOL แล้วใช่ไหมครับ
มีแล้วครับ
มีแล้วเนาะมี
มี
ใช่
เรียนแสดงการแสดงด้วยกันครับ
ใช่ acting
ซึ่ง
สนุกมากเนาะ
สนุกครับ
ใช
วันนั้นใช่
สนุก่
ซึ่งก็มีหลายๆคนก็เริ่มไปทำงานในวงการแล้วก็มี
ครับ
ครับครับ
นะครับมีโอกาสดีๆเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวก่อนที่จะไปชมความสามารถของน้องทั้งสองคนนี้นะครับอยากจะให้พูดชื่อแล้วก็ให้แฟนๆเผื่อใครที่กำลังชมอยู่ตอนนี้โหวตให้คุณด้วยเริ่มจากน้องนัทก่อนเลยครับ
ครับ เออ
ครับก็นัตต์กรภัทร วิกรมวงศานะครับประกวดอยู่ในกลุ่ม MAYAIDOL กลุ่ม LGBT ครับก็ฝากด้วยนะครับ MC02 ถึงจะเบอร์2แต่ไม่เป็นรองใครแน่นอนครับผม
อ่า
ครับผมโหวตน้องนัทกันด้วยนะครับอ่ะถ้าใครอยากเป็นแฟนคลับติดต่อช่องทางไหนได้บ้าง
ครับผม
ก็ตอนนี้เลยนะครับนัทเนี่ยพักการเล่น TikTok ไปนานแล้วเป็นตอนนี้ก็กลับมาเล่น TikTok ก็ฝากทุกคนมา Follow กันแล้วเราก็จะได้ติดตามกันนะครับก็ TikTok vikromwongsa เป็นภาษาอังกฤษครับ vikromwongsa IG ก็ vikromwongsa ครับแล้วก็ Facebook นัตต์กรภัทร วิกรมวงศาครับผม
ครับอ่ะน้องเบนซ์ครับ
ครับ
สำหรับเบนซ์นะครับก็ขอฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ส่งแรงเชียร์ให้กับผมด้วยนะครับใน MA03 เบนซ์พิชัย เพิ่มสุขนะครับส่วนช่องทางการติดต่อเนี่ยก็จะมีทั้งช่องทาง TikTok YouTube Facebook แล้วก็ IG นะครับถ้าเป็นช่องทาง TikTok เนี่ย Mercedes -ben/z ครับแล้วก็ถ้าเป็นช่องทาง IG เนี่ยก็จะเป็น phichai.ben-z ครับแล้วก็ถ้าเป็นช่องทาง YouTube นะครับก็จะเป็น Peach Ben นะครับ PHICHBENZ ครับแล้วก็ถ้าเป็น Facebook ก็จะเป็นพิชัย เพิ่มสุขนะครับ
ครับผมเดี๋ยวเราขึ้นโชว์ให้ทางด้านหน้าจอทีวีอยู่ตอนนี้นะครับก็สามารถเป็นแฟนคลับแล้วก็
ครับ
ไปติดตามน้องๆได้แต่ตอนนี้นะครับทั้งสองคนก่อนที่จะจากกันเนี่ยเดี๋ยวเราจะลากันด้วยความสามารถของน้องๆไว้ท้ายรายการแล้วจะได้ชมกันตอนนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะครับเราทั้ง4คนต้องขอตัวลาไปก่อนไปชมน้องๆทั้งน้องเบนซ์น้องนัทแสดงความสามารถกันนะครับตอนนี้เราลาไปก่อนครับสวัสดีคร
ครับ สวัสดีครัั
บ
บ
ครับ สวัสดีครับ ผมเบนซ์พิชัย เพิ่มสุขนะครับ หมายเลข MA03 ครับสำหรับตัวเบนซ์เองนะครับ ผู้เข้าประกวดก็มีส่วนนะครับ ก็น่ากลัวบ้างสำหรับบางคนนะครับ แต่ว่าเบนซ์ก็มีความมั่นใจอยู่แล้วครับว่าก็สามารถจะต่อสู้ แล้วก็เอาชนะผู้เข้าประกวดคนอื่นได้ครับสำหรับตัวเบนซ์เองเนี่ยก็จะมีในส่วนของ อัธยาศัยดีนะครับ หรือว่าจะเป็นการสนทนาก็จะเน้นเป็น ผู้แบบว่า อาจจะกึ่งทางการนิดนึง แต่รับรองว่า มีความ entertain แล้วก็ความรู้ไปในตัวครับสำหรับเรื่องหน้าตานะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งของการเข้าประกวดอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเบนคิดว่า หน้าตาเราเนี่ยก็ สามารถช่วยได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็เป็นจุดแข็งของตัวเบนเองครับ คำแก้ว ไอ้กำนัน มึงทำอะไรเมียกู คำแก้ว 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 ไอ้กำนัน ฉันขอละ อย่าทำอะไรฉันเลย คำแก้ว คำแก้ว แก้ว
ครับ สวัสดีครับ ผมนัตต์กรภัทร วิกรมวงศานะครับ MC02 ประกวดในหมวด LGBTQ ครับ ไม่น่ากลัวเลยนะครับ คือทุกคนมาประกวดกันแบบมาจอยมาเป็นเหมือนเป็น Family มาแบบเราก็เหมือนสู้ไปได้ด้วยกันอะไรเงี้ยครับสำหรับตัวนัทเองอ่ะนัทแข่งกับตัวเองเนี่ยแหละที่สุด ถ้าจะให้พูดว่าตัวนั้นมีอะไรดีบ้างนัทคิดว่า นัทร้องเล่นเต้นพูดโชว์ขายของครบจบที่กรภัทรเลยครับสำหรับการประกวดมันก็ต้องยอมรับว่าหน้าตาก็จะเป็นประตูด่านแรกที่จะทำให้คนเห็นเราเนาะแต่นัทก็คิดว่าหน้าตานัทคงพอสู้คนอื่นได้บ้างอยู่นะครับใช่ไหมครับ ครับแล้วก็กลับมาอยู่ที่นัทกับเบนซ์นะครับซึ่งนัทกับเบนซ์เนี่ยเคยบังเอิญไปเจอกันที่งาน
My Idol Exchange ใช่
Idol Exchange แต่ว่าเราอะได้โชว์กันคนละรอบ ซึ่งเราอะอยากมีโปรเจกต์ที่จะร้องเพลงร่วมกันมานานแล้ว
อ่า
แล้ววันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับ ก็นัทกับน้องเบนซ์เนี่ยก็จะมาร้องเพลงด้วยกันให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ
ใช่แล้วครับ
วันนี้เราจะมาร้องเพลงอะไรครับ
วันนี้เป็นเพลงรักแท้เนาะ
ของนุนิวนะครับเป็นเวอร์ชั่น
อ่าใช่ครับ ไทยจีน
part สลับกันไทยจีนนะครับ จะได้ขายแฟนทางจีนแล้วก็แฟนทางไทยได้ด้วยเนาะครับทุกคนนะ
อ่าใช่
พร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ ต่อให้ระยะทางไกลเท่าไร ก็ไม่อาจขวางทางของหัวใจ ต่อให้ฟ้าที่ดูกว้างใหญ่ รักกว้างกว่านั้น คำว่ารักไม่เคยแพ้อะไร ถ้าทั้งสองหัวใจยังเคียงข้างกัน รักที่จบลง คงแค่เพียงเพราะรักกันยังไม่มากพอ
你开见我的那些话，开就是我如何？但你开莫的一瞬温柔，永不流快。当伸手破碎的朋友是我陪你，把总飘包不是为因我伴你。那生透明的是远梦远隔天涯，快要海角是你。
ฟ้าหรือดินจะขวางรักเราจะข้ามผ่านไป ไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราไกลกว่านั้น แม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกัน แต่ฉันเชื่อว่ารักแท้ไม่แพ้สิ่งใด เฮ้